Chain chess ขึงหนังยางแบบทอยลูกเต๋าให้ฝั่งตรงข้ามอ่ะทอยลูกเต๋าว่าได้ขึงหนังยางกี่เส้น
เย้ โอ้โห
อ่าเธอหนึ่งเส้นค่ะ
ใจไม้สารกรรมสี่เสาเนาะ
ใช่สี่เสา อ่ะแล้วเธอก็ทอยให้เราว่าเราได้ขึงกี่เส้น
โอ้โห ใจสปอร์ตเหลือเกิน
รางมันมาแล้วครับหนึ่ง สองขึงไงดีล่ะให้มันได้เยอะอ่ะ
เหลือให้บ้างเนาะ
สาม สี่
อือหือ
ห้า หกอ่ะโอเคลงก่อน
อือหือ
ก็ต้องขอบคุณพี่บอลนะที่เขาแบบขึงให้พี่โบได้ค่อนข้างที่เอ้ยขอบคุณพี่บอลนะนะที่เขาแบบว่าทอยให้พี่โบเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงอ่ะก็ไม่เยอะเท่าไหร่แค่หกเองพี่
แค่
อืมอ่ะเราทอยให้เธอนะ
อ้าวขอบใจนะน้อง
ไปจ้ะหกจ้ะ
มันเป็นวันของพี่แล้ว
เธอมาหกตอนนี้เนี่ยฉันว่าเธอได้เยอะอะ หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้โห
สอง
สอง สาม
สาม
สี
สี่
่
ห้า
ห้า หก
หก
อ่ะวางจ้ะ
กี่ตัวนะ
นับไม่ถ้วน
เล็กน้อย มาช้าแต่มานะ
เออมาช้าแล้วมานะ
โอ้โห โอ้โหเกินครึ่งอะครับพี่น้อง สงสัยน่าจะเกมเร็ว
เฮ้ย
อ่าเดี๋ยวฉันทอยให้เนาะ
ไปหก หก
เฮ้ยอะไรอะวันนี้หมุนอยู่เลขเดียวเหรอ
เอิมเอิมเอิม
แต่เยอะตอนนี้ไปก็เท่านั้นแหละ
หนึ่งเออเมื่อกี้กำลังดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะ มันจะสูสีดูดีกันนะครับ อ่า
เฮ้ยทอยให้เราด้วยเฮ้ย โอ้
สองไปจ้ะ
ดีกว่าไม่ได้
โอ้หนึ่ง สอง
ต้องเป็นสองที่คุ้มค่าหน่อย
เออ
เฮ้ย
ไปพี่บอลหก
หนึ่งก็พอปะ
เฮ้ย อ่ะไป
อ่ะมอบให้ฉันจ้ะ
หนึ่งเหมือนกัน
หกมาเลยจ้ะ เฮ้ย มาแผ่วปลายอะไรตรงนี้
ไปคุณพี่ โอ้ยพี่บอลเหลือห้าถอยให้เรา
อ่ะ
หก อ่าสามก็ไม่ได้ขี้เร็วขี้เหร่อะไร
สาม
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง
เขาตามมาแล้ววะ
แอน สาม
เฮ้ยเขาตามมาแล้ววะ
อุ้ยมันสูสีจริงๆนะคะรอบนี้
เอาอันนี้น่าจะตัดสินเราถ้าแต้มเยอะเอาเลย
หนึ่ง
โอ้ยสี่ใช้ได้อยู่
ไม่หมดเชื่อเรา หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม สี่
สี่ดูซิหมดไหมหมดไหมนะ
เฮ้ยหมดพอดี
หมดไหมนะหมดไหมนะ
หมดพอดีเลย
โอ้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  no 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 พี่บอลชนะจ้ะ